ค่ะ ก็มีคำถามสอบถามมานะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่มีการปั่นในเรื่องของค่าความเข้มข้นของเลือดนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการปั่นฮีมาโตคริตนะคะ ก็คุณแม่ถามมาบอกว่าถ้าเกิดว่าค่าความเข้มข้นของเลือดสูงนะคะ จะมีผลกับทารกยังไงนะคะ น้องอายุได้เจ็ดวันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าค่าปกตินะคะของค่าความเข้มข้นของเลือดในทารกแรกเกิดนะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเริ่มมีเรื่องของค่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยที่สูงเกินกว่าปกติแล้วนะคะ แต่เราจะนับว่าเป็นภาวะเลือดข้นนะคะ ตั้งแต่ค่าฮีมาโตคริตนะคะ หรือค่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยสูงมากกว่าหรือว่าเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือมีค่าฮีโมโกลบินนะคะ ที่สูงมากกว่าหรือว่าเท่ากับ ยี่สิบสอง นะคะ กรัม per เดซิลิตรค่ะ ก็สำหรับน้องนะคะที่มีค่าความเข้มข้นของเลือดนะคะที่สูงมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาพิจารณาดูนะคะว่าน้องมีอาการ ของภาวะเลือดข้นหรือเปล่านะคะ อาการนะคะคืออะไรนะคะ ก็สำหรับการที่ร่างกายนะคะมีในเรื่องของ ความเข้มข้นของเลือดที่สูงเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้เลือดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเลือดที่หนืดนะคะ เพราะฉะนั้นการไหลเวียนเลือดในร่างกายเนี่ยมันก็จะไหลเวียนได้ไม่ดีนะคะ การนำในส่วนของออกซิเจนที่จะไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการนะคะของ การไหลเวียนของเลือดตรงนี้ที่มันไม่ดีได้นะคะ อาการนะคะก็ อันแรกเลยที่เรามักจะเห็นก็คือเด็กก็จะตัวแดงเลยนะคะ เพราะว่าเขามีค่าในส่วนของความเข้มข้นของเลือดที่มันสูงมากก็จะทำให้เขาดูตัวแดงผิดปกติเลย เด็กคนนี้จะตัวแดงมากๆนะคะ อันที่สองนะคะก็คืออาจจะมีเรื่องของการซึมนะคะ น้องจะมีอาการซึมได้นะคะ หรือบางคนก็กระสับกระส่ายวุ่นวายเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของพอซึมก็จะแบบดูดนมไม่ดีนะคะ กินนมไม่ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของภาวะตัวเหลืองนะคะ ที่อาจจะมีภาวะที่เหลืองเร็วขึ้นมานะคะ มีในเรื่องของอาการสั่นได้นะคะ มีเรื่องของน้ำตาลในเลือดต่ำได้นะคะ มีเรื่องของแคลเซียมในเลือดต่ำได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของอาการชักเกร็งได้นะคะ แต่ที่พบบ่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะพบมาก็คือจะมีในเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ มีในเรื่องของการหายใจนะคะ ที่มีอาการหายใจเหนื่อย หายใจหอบนะคะ บางคนก็แบบเป็นหายใจจะดูเร็วมากขึ้นนะคะ กว่าปกตินะคะ ก็เพราะว่าเนื้อเยื่อต่างๆมันอาจจะได้รับในส่วนของออกซิเจนนะคะ ที่มันน้อยนะคะ จากการที่เลือดเนี่ยมีการไหลเวียนในร่างกายที่ไม่ดีนะคะ คุณหมอก็จะทำการรักษานะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยมีในส่วนของค่าค่าความเข้มข้นของเลือด ถ้าเกิดว่าน้องมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบห้า จริง แต่ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่น้องไม่มีอาการอะไรเลย ตรงนี้ก็สามารถสังเกตอาการได้ โดยคุณหมอเนี่ยก็อาจจะพิจารณาให้สารน้ำเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะมีให้การให้กินนมที่มากขึ้นนะคะ หรืออาจจะงดนมก่อน ถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยง สูงนะคะ ก็จะมีการเป็นการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำนะคะ เพื่อที่จะไปลดนะคะในส่วนของค่าความเข้มข้นของเลือดนะคะ ให้เหมือนกับพูดง่ายๆเหมือนกับเลือดมันจางลงนะคะ แล้วก็จะมีการติดตามค่าตัวค่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยเป็นระยะนะคะ แต่ถ้าแนวโน้มยังดูสูงขึ้นนะคะ แล้วก็น้องมีอาการนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องอมากกว่าเท่ากับ หกสิบห้า นะคะ แต่น้องอ่ะมีอาการก็คืออย่างที่ที่พยาบาลบอกไปอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ คุณหมอก็อาจจะพิจารณาในการเปลี่ยนถ่ายเลือดนะคะ ก็ต้องดูตามอาการของน้องด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ดูตามการติดตามของคุณหมอว่าให้สารน้ำไปแล้วเนี่ยค่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยมันลดลงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเจาะมาก็คือ มากกว่าเท่ากับ เจ็ดสิบ เลยนะคะ ก็ถ้าเป็นตรงนี้นะคะ คุณหมอก็จะพิจารณาในการเปลี่ยนถ่ายเลือดเลยนะคะ การเปลี่ยนถ่ายเลือดจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายเลือดบางส่วนนะคะ ก็คือจะเอาเลือดนะคะออกจากตัวน้องเนี่ยไปบางส่วนนะคะ แล้วก็ทดแทนด้วยน้ำเกลือนะคะ แทนเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเจือจางในส่วนของความเข้มข้นของเลือดให้ลดลงนะคะ แล้วก็ติดตามค่าเป็นระยะนะคะ ก็จะเป็นอย่างรูปที่พยาบาลให้ดูเนาะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ